Lenovo Yoga หรือว่าที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Yoga เนี่ยก็ถือว่าเป็น segment ระดับบนๆใน Notebook สายทำงานนะครับ ตั้งแต่แรกเลย คอนเซปต์หลักๆเขาก็คือ Notebook แบบ two in one convertible นะครับ พูดง่ายๆ สามารถใช้งานเป็น Notebook ก็ได้ หรือว่าสามารถพับมาเพื่อเป็น Tablet ก็ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสามารถ two in one เนี่ยมันยังไม่ได้จัดเต็มอลังการเหมือนรุ่นนี้นะฮะ อันนี้เลยก็คือ Yoga Duet เจ็ด หรือว่า Yoga Duet เจ็ด แล้วแต่จะเรียกกันตามภาษานะครับ ตัวนี้จุดเด่นๆของเขาเลยก็คือมันเป็น Notebook ก็ได้ Tablet ก็ได้ ซึ่งสามารถถอดได้จริงๆแบบ
Wow.
พื้นฐานหลักๆของเขาแล้วเนี่ยมันเป็น Tablet นะครับที่ใช้ระบบปฏิบัติการเป็น Windows สิบ นะครับน้ำหนักตัวนี้ไม่ถึงกิโลนะครับแต่ว่าเขามีคีย์บอร์ดให้มานะครับซึ่งคีย์บอร์ดนี้เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับเวลาคุณเสียบเข้าไปสามารถใช้งานได้แบบง่ายดายนะครับเพราะว่าตัวล็อกเนี่ยเป็นตัวล็อกแบบแม่เหล็กนะครับและน้ำหนักรวมทั้งตัว Tablet บวกกับตัวคีย์บอร์ดแล้วเนี่ยแค่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกว่าๆเท่านั้นเองคือปกติจากที่ผมเคยใช้มานะที่มันเป็น product ประเภทนี้ที่สามารถแยกจอหรือว่าแยกตัวคีย์บอร์ดออกมาจากกันได้โดยสิ้นเชิงเงี้ย feeling การใช้งานของพวก touchpad และคีย์บอร์ดมันจะไม่ค่อยดีนะครับมันจะหยืยๆมันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับแต่ตัวนี้เปลี่ยนความคิดผมไปนะเพราะว่าถ้าลองใช้งานแบบต่อกันครบอย่างเงี้ยมัน feeling ดีไม่แพ้ Notebook เลยนะครับและพอถอดออกมามันก็ยังคงพกพาได้สะดวกไม่แพ้ Tablet เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นได้ทั้งสองอย่างและเป็นได้ทั้งสองอย่างแบบลงตัวด้วยคือคีย์บอร์ดตัวนี้ผมยอมรับนะครับไม่ได้นับแค่อุปกรณ์แบบประเภทนี้อย่างเดียวนะแต่ว่าในจำนวน Notebook ทั้งหมดตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ feeling การพิมพ์ดีที่สุดเหมือนกันนะครับทั้งเรื่องการตอบสนองเวลาคุณพิมพ์ไปยาวๆเนี่ยยิ่งพิมพ์ยิ่งสนุกนะครับไม่มีเมื่อยมือเลยปุ่มน้ำหนักกำลังดี Layout ใช้ได้ครบทุกอย่างนะครับ Touchpad เองก็แม่นยำนะฮะเป็น Windows Precision อีกด้วยมาดูดีไซน์กันแต่ละส่วนก่อนเลยนะครับตรงบริเวณด้านบนเนี่ยโอเคพอมาเครื่องอาจจะวางติดอย่างนี้เนาะแต่ว่าเวลาการถอดเนี่ยไม่ยากนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะแค่คุณเอามือจับด้านล่างแล้วก็ง้างมันออกมาเท่านี้ก็เอาออกง่ายๆแล้วนะครับไม่มียึกยักยึกยักอะไรแต่อย่างใดนะครับการใช้งานก็แน่นอนนะครับตามสไตล์ Tablet อะไรอย่างนี้ Tablet กึ่ง Notebook นะคุณก็สามารถเอียงซ้ายเอียงขวา rotate ได้ครบทุกด้านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถพกพาไปจดเลคเชอร์หรือว่าจดโน้ตจดอะไรก็ได้นะครับวัสดุตัวนี้นะฮะด้านหลังเองนะครับมันก็เป็นโลหะแบบกึ่งๆอลูมิเนียมกึ่งๆแมกนีเซียมเนาะจากที่ผมจับจับดูนะครับก็ มันให้ feeling เป็นโลหะแต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้ลื่นง่ายๆ เหมือนพวกโลหะอลูมิเนียมทั่วๆไปนะครับ เพราะเวลาคุณจับเนี่ยคุณจะได้รู้สึก texture ว่ามันแบบเหนียวมืออยู่พอสมควรไม่หลุดมือง่ายๆนะครับ แต่ว่าก็อาจจะเป็นรอยนิ้วมือขี้มือได้ง่ายระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ควรจะหมั่นทำความสะอาดนะครับ ฝาครับตรงนี้จะมีโลโก้ Lenovo อยู่นะครับ ซึ่งโลโก้ตรงนี้มันเป็น tag ฝังอยู่ข้างในนะครับก็ดูสวยงามดู sleek ตามสไตล์ของ Lenovo นะครับ ปกติ Notebook แบรนด์นี้ผมก็ชอบดีไซน์เขาอยู่แล้ว เพราะว่ามันดูเรียบร้อยดีนะฮะ การใช้งานนะครับ ถ้าคุณอยากจะวางนะครับ คุณก็ง้างไอ้ตรงนี้ออกมานะครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะมีตัวที่เป็นขาตั้งนะครับ ซึ่งคุณจับง้างออกมาชึบอย่างที่เห็นนะฮะ คุณก็สามารถตั้งลงไปได้เลยนะครับ ซึ่งจะวางง้างกี่องศาให้มันเหมาะสมกับการมองของคุณก็แล้วแต่นะครับ สามารถปรับได้ยันระดับนี้เลยเห็นไหม จอเขาเนี่ยขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ ซึ่ง สิบสาม นิ้วเนี่ยถ้าคุณวัดกันเป็น Tablet ก็ถือว่าใหญ่นะครับ แต่ถ้าวัดกันเป็น Notebook ทำงาน ก็ถือว่าอยู่ในขนาดกลางนะครับ โดยที่ resolution ของเขาเนี่ยเดี๋ยวกดให้ดูสดๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็น ทู เค นะครับ แต่ว่า resolution ทู เค ของเขาจะเป็นสเกลที่ สองหนึ่งหกศูนย์ คูณ หนึ่งสามห้าศูนย์ นะครับ เรื่องความเที่ยงตรงของสีตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เอส อาร์ จี บี เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีไม่มีเพี้ยนแน่นอนนะ คุณจะเอาไปทำ Photoshop ทำ Illustrator หรือว่าจะทำอะไรต่างๆ เกี่ยวกับการวาดรูปเขียนรูปเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์คุณได้นะครับ และความสว่างสูงสุดที่ สี่ร้อยห้าสิบ nit นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ nit นี้มันเยอะไหมนะครับ เฉลี่ยมือถือนะครับ ที่มันเป็นมือถือระดับกลางถึงระดับสูงเนี่ย ความสว่างประมาณ ห้าร้อย nit บวกลบนะครับ อันนี้ก็ใกล้เคียงกับมือถือนะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็น่าจะใช้งานแบบ outdoor ได้เหมือนกันแหละ ว่ากันเรื่องความละเอียดไปแล้วนะครับ มันยังคงเป็น touch screen ด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้ามันเป็น Tablet มันก็ต้องเป็น touch screen อยู่แล้วถูกไหม ตัวนี้นะครับก็เป็นจอกระจกจอแก้วนะครับ มีการป้องกันรอยขีดข่วนมาเป็นอย่างดีนะครับ เรื่องแสงสะท้อนผมว่ามันก็กำจัดแสงสะท้อนได้ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้ผมสะท้อนกับบริเวณหลอดไฟต่างๆ ยังคงพอเห็นภาพภายในได้อยู่นะครับ ในขณะที่จอกระจกทั่วๆไปบางตัวมันก็สะท้อนจนมองอะไรแทบไม่เห็นแล้ว ตัวนี้ก็ถือว่ามีสารเคลือบมาพอสมควรนะครับ แต่ก็อย่างที่ว่าเนาะด้วยความที่เป็นจอกระจกนี้ก็ทำความสะอาดกันบ่อยๆ สักหน่อยแล้วกันนะครับ และนอกจากนั้นนะครับเขายังมี optional นะฮะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ นี่คือ Lenovo e-Color Pen นะครับ
Wow.
e-Color Pen เนี่ยมันก็คือปากกาที่บางคนก็จะเรียกปากกา stylus อะไรอย่างนี้นะครับ เอาไว้จดโน้ต เอาไว้จดเลคเชอร์หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ แต่ว่า e-Color Pen ตัวนี้มันพิเศษกว่านั้นหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คือจริงๆมันก็ไม่หน่อยนะ เพราะว่ามันมีฟีเจอร์ที่อลังการมาก ไอ้บริเวณตูดของปากกาเนี่ยมันสามารถ จับสีของพื้นผิวได้นะครับ พูดง่ายๆ ลองดูในวิดีโอนี้เลยนะครับ อย่างที่เห็นผู้ใช้งานของเมืองนอกเนี่ยเขาแค่เอาไอ้บริเวณตัวด้านหลังเนี่ยไปจิ้มกับสี แล้วก็ด้านหน้ามาระบาย ก็สามารถทำให้ Notebook ตัวนี้เป็น gadget ในการวาดรูปได้ชั้นดีเลย ก็สาเหตุที่ผมไม่ลองให้ดูนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีโปรแกรมลิขสิทธิ์พวกนี้นะครับ หลักๆแล้วนะฮะก็จะมีพวก Adobe Illustrator Photoshop แล้วก็โปรแกรมอย่างเช่น Expressy ตรงนี้นะครับ ซึ่ง Expressy เนี่ยก็เป็นการวาดแบบพวกสีน้ำแบบจำลองอะไรอย่างนี้นะครับ คนที่ชอบวาดรูปก็น่าจะถูกใจกับคู่หูตัว Duet กับปากกานี้เป็นอย่างดี ส่วนการใช้งานอื่นๆของปากกาที่ผมลองมาเองเนี่ยผมชอบมากอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสมมุติเราเดินๆอยู่แล้วต้องการจะจดอะไรเร็วๆเนี่ยหยิบปากกาขึ้นมากดโป๊ะเข้าไปนะครับ มันก็จะทำการรันโปรแกรมนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น Microsoft Whiteboard นะครับ คุณก็สามารถจดอะไรไปได้เลยนะครับ Hello และ feeling การเขียนตัวนี้ทำได้เป็นธรรมชาติมากนะครับ วิธีการลากอะไรต่างๆ จะรู้สึกว่า response หรือว่าการตอบสนองเขาทำได้ค่อนข้างเร็วนะครับ และการวัดน้ำหนักเนี่ยเราจะลงหนักหรือว่าลงบางเนี่ยก็อย่างที่เห็นว่าคุณสามารถทำได้ด้วย ตัวปากกา e-color เองเนี่ย texture มันก็จะมาแบบคล้ายๆโลหะนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็ยังคงมีความลื่นมีความมันอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่มือมีเหงื่อเนี่ยโอเค อาจจะรู้สึกว่าเหงื่อมันลื่นๆไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณใช้งานจริงอาจจะต้องแบบคอยเช็ดมือให้แห้งอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยมีเหงื่อแล้วเวลาจับจะรู้สึกว่าตัวปากกามันโสโครกได้พอสมควรนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนมือแห้งน่าจะชอบ texture แบบนี้นะครับ หัวเนี่ยไม่ต้องกลัวพังนะครับ เพราะว่าพังแล้วคุณก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะฮะ ส่วนนอกจากนั้นแล้วนะครับ บริเวณด้านข้างมีปุ่ม สอง ปุ่มตาม Basic Feature นะครับ ซึ่งคุณเอาไปตั้งค่าอะไรก็แล้วแต่โดยรวมผมก็สามารถใช้งานฟีเจอร์ที่เขาให้มาโดยปกติ โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ส่วนตรงบริเวณตูดเนี่ยคุณสังเกตดีๆไอช่องที่มัน เอาไว้ตรวจจับสีเนี่ยก็มองเห็นได้ชัดเจนเลย ทีนี้เรามาดูระบบกล้องกันบ้างนะครับ มีทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังเลยนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปนะมันเป็น Tablet ด้วยเป็น Notebook ด้วยนะครับ ปกติถ้า Notebook อย่างเดียวเนี่ยเขาจะให้มาแค่กล้องหน้าสำหรับพวก video conference นะครับแต่ตัวนี้มันจะมีกล้องหลังสำหรับคนที่ต้องการจะไปถือถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ คุณภาพเป็นยังไงนะครับ กล้อง ห้า ล้านพิกเซลด้านหลังตรงนี้ผมว่ามันก็ ถือว่าพอถ่ายได้แล้วกันนะครับ ไม่ได้ถึงขั้นถ่ายแล้วออกมาสวยถึงขั้นแบบเอาไปปริ้นรูปมาใช้งานอะไรจริงนะครับ เอาไว้ถ่ายเลคเชอร์อะไรอย่างเงี้ยโอเค อาจจะพอผ่านนะครับ แต่ไม่ถ่ายวิวถ่าย portrait mode อะไรอย่างเงี้ยไม่ผ่านนะครับ ด้านหน้านะครับก็ยังคงมีกล้อง ห้า ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้ามองกันในมุมของ video conference เนี่ยผมว่าคุณภาพมันยังได้อยู่นะครับ มันยังคงเก็บรายละเอียดได้อย่างชัดเจนนะครับ noise ยังมีบ้างในกรณีที่แสงมันไม่มากเพียงพออะไรอย่างนี้นะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นปกติของกล้องหน้า Notebook ทั่วไปแล้วกันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดในโซน Tablet แต่สำหรับ Notebook ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยมันจะมีตัว ไอ อาร์ Camera เป็น ไอ อาร์ Sensor นะครับ เวลาคุณล็อกอินเนี่ยมันก็ทำการสแกนหน้าของคุณเข้าไปนะครับ พูดง่ายๆตามที่เขาเคลมมานะ มันก็เร็วกว่าการพิมพ์ password สาม เท่า แล้วก็ปลอดภัยกว่านะครับ อันนี้ผมก็ชอบนะ Notebook ที่มันมี ไอ อาร์ หรือว่า Tablet ที่มี ไอ อาร์ Camera อย่างเงี้ย การล็อกอินมันง่ายขึ้นเยอะ มาดูพอร์ตการเชื่อมต่อบ้างนะครับ อันนี้ขอพูดเรื่องฝั่งซ้ายกันก่อนนะ ซ้ายในกรณีที่คุณใช้งานเป็น Notebook แบบนี้นะ แต่ถ้าคุณถือเป็น Tablet ยังก็ฝั่งไหนก็แล้วแต่คุณถือแล้วกันนะครับ อันนี้นะฮะจะเห็นว่ามีช่องสำหรับใส่ micro เอส ดี card อยู่นะครับ ซึ่งก็ต้องเอาเข็มจิ้มซิม ดันมันออกมานะครับ micro เอส ดี card ตัวนี้ใส่ได้หนึ่งตัว แต่ถ้าคุณสังเกตดีๆคุณจะเห็นว่ามันมีช่องเหมือนสำหรับใส่ซิมด้วยนี้ไม่แน่ใจว่ามีโมเดลที่รองรับการใส่ซิมการ์ดหรือเปล่านะครับ ลองถาม Lenovo ดูอีกทีเนาะ ลงมาด้านล่างนะครับ มีช่อง สามจุดห้า หูฟังไมโครโฟน combo นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Type C นะครับสองช่องนะ อันนึงนะครับก็เป็นช่อง Type C สำหรับส่งข้อมูลนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเอาไว้ชาร์จนะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ มีรูปชาร์จอยู่ ซึ่งการชาร์จตรงนี้มันเป็นโปรโตคอลแบบ พี ดี ซึ่งไอ้ที่ชาร์จเนี่ยมันก็ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ อันนี้เป็นหัว ยู เอส บี ซี ปกติเลยนะครับ คุณจะเอาที่ชาร์จอันนี้ไปชาร์จมือถือก็ได้ หรือว่าจะเอาที่ชาร์จมือถืออื่นๆที่เป็นโปรโตคอล พี ดี หรือว่า Power Delivery เนี่ยมาใช้กับตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเลือกที่ชาร์จไม่ใช่ปัญหาของตัวนี้ เอาตัวอื่นมาใช้ได้ ส่วนฝั่งขวานี่ก็จะมีปุ่ม power นะครับ แล้วก็ volume up volume down นะฮะ สุดท้ายก็จะเป็น ยู เอส บี Type C มาตรฐาน Super Speed นั่นเอง ก็น่าเสียดายนะครับที่ Type C เนี่ยมันไม่ใช่ Type C แบบ Thunderbolt หรือว่าไม่สามารถเสียบชาร์จได้ทุกพอร์ต อันนี้ก็บางคนอาจจะซีเรียส แต่ว่าสำหรับผมนะ กลุ่ม Notebook หรือว่ากลุ่ม Tablet ที่ใช้งานอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้น power user ที่ต้องการ speed ของ storage ความเร็วสูง หรือว่าเอาไปต่อ external จี พี ยู อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยอาจจะมองว่า Thunderbolt ก็คงไม่จำเป็นเท่าไหร่ แต่เรื่องการชาร์จที่มันชาร์จได้ทุกพอร์ตเนี่ยควรจะใส่มานะ สเปคเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ภายในนะก็ยังคงเป็นสเปคเหมือนกับ Notebook นะครับ ไม่ได้ใช้ ARM Snapdragon อะไรเหมือนของฝั่ง Tablet นะครับ อันนี้จะเป็น Intel Core ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ยู หรือว่า ซี พี ยู Whiskey Lake นั่นเองนะครับ มากับ สี่ core และ แปด thread สัญญาณนาฬิกาสูงสุดที่ สี่พันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ สเปคแบบนี้ทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็ตัว ซี พี ยู โดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าใช้งานทั่วไปในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอเล็กน้อยๆยังไหวนะครับ การตัดต่อรูปภาพโอเคไหวนะครับ การขีดเขียน sketching อะไรต่างๆ โปรแกรม Expressly หรือว่า Illustrator Photoshop InDesign อะไรอย่างเงี้ยแบบนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่อาจจะขนาดไฟล์ใหญ่มากไม่ได้นะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ และต่อมานะครับ Memory ที่ให้มาเนี่ย มันเป็นแบบ Single Channel แปด กิกนะครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ แต่มันจะเป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ on board นะครับ คุณก็ไม่น่าจะอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการอัปเกรดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีน็อตอะไรให้การไขออกมาเป็นเรื่องง่ายแต่อย่างใด ส่วนชิปกราฟิกก็เป็น Intel ยู เอช ดี นะครับ ก็คือชิป on ซี พี ยู ของเขานะครับ ใช้งานทั่วๆไปหรือว่าเล่นเกมเล็กๆ น้อยๆ อย่างนี้พอไหว เรื่องแบตเตอรี่และความร้อนเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวนี้ก็โดยรวมแล้วอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในฝั่งของจอหรือว่าฝั่งตัว Tablet นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณใช้งานยังไงไม่มีทางที่มือคุณจะรู้สึกถึงความอุ่นเลยแม้แต่น้อยนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องคีย์บอร์ดตัวนี้มันก็ชาร์จของตัวมันเองนะครับ เวลาที่คุณเสียบเนี่ยมันก็ชาร์จของมันไปเรื่อยๆนะครับ ชาร์จจากไอตัวแบตเตอรี่หลักของตัวเครื่องนี่แหละ การเปิดปิดคุณก็สามารถทำได้นะครับ ปิดตรงนี้หรือว่าถ้าคุณอยากจะเปิดก็เปิดดันเข้าไปตรงกลาง ถ้าอยากจะ connect กับตัวมันก็ง้างไปที่โลโก้บลูทูธนะครับ ไม่ต้องไปสนใจฮะ แค่เสียบแล้วก็ใช้งานแบบลืมๆกันก็ว่ากันไปเลยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ตัวแบตเตอรี่ของตัวเครื่องเองเนี่ยทำได้ดีแค่ไหน การเล่นเกมอะไรต่างๆ อันนี้ข้ามไปคงไม่พูดถึงอยู่แล้วนะครับ ส่วนการทำงาน ไอ้พวกที่แบบมีการ sketching อะไรอย่างเงี้ยด้วยโปรแกรม Expressly เนี่ยจากที่ลองมานะครับ เมื่อ จี พี ยู หรือว่า ซี พี ยู มันมีการทำงานจริงๆเนี่ยก็อาจจะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ เพราะเป็นการทำงานที่หนักนะครับ แต่ถ้าคุณหันไปมองในส่วนของการใช้งานทั่วไป อย่างเช่นการดู YouTube เปิดเสียง ห้าสิบ เปิดแสง ห้าสิบ เนี่ยผมลองทำไปแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณ หก ชั่วโมงกว่าๆนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้เปิดเสียงเลยเล่นเว็บเล่นเน็ตอะไรอย่างเดียว ถ้าเว็บมันไม่ได้มี element ที่มีการโหลดหนักๆอะไรนะครับ ก็ เจ็ด ชั่วโมง แปด ชั่วโมงก็พอได้อยู่นะครับ แล้วแต่การใช้งานของคุณเลยนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆไปปลาย ไปจนถึง เจ็ด ชั่วโมง แปด ชั่วโมงได้หมด สรุปตามความคิดเห็นผมนะครับ เรื่องที่ชอบเลยก็คือจอของเขานะครับ ไอ้จอตัวนี้มันก็ขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ ด้วยความที่เป็นทั้ง Notebook และ Tablet สิบสาม นิ้วเลยเป็นอะไรที่ลงตัวนะครับ และ resolution ของเขาที่ ทู เค ตรงนี้มันละเอียดกว่า Full เอช ดี นะครับ สาเหตุที่ต้องละเอียดกว่า Full เอช ดี ปกติแล้วเนี่ย ก็เพราะว่าเขาออกแบบมาให้เป็นเครื่องที่สามารถวาดรูปได้ แล้วก็ sketching หรือว่าจด lecture ได้นะครับ ถ้าเป็น Full เอช ดี คุณอาจจะเห็นพวกเม็ดพิกเซล แต่ตัวนี้ ทู เค มันมองไม่เห็นแน่นอนนะครับ และความเที่ยงตรงของสีความสว่างอะไรต่างๆเนี่ยดีพอที่จะเอาไปวาดรูปเอาไปใช้งาน outdoor ได้สบายๆเหมือนกันนะครับ บวกกับฟีเจอร์ของ e-color pen ตรงนี้แล้วนะครับ ถึงแม้ผมอาจจะยังใช้มันไม่ได้สุดความสามารถนะ แต่จากที่ลองใช้งานคร่าวๆในการจดโน้ตจดเลคเชอร์เนี่ยรู้ได้เลยนะครับว่ามันออกแบบมาดีนะครับ ทั้งการลงน้ำหนักเบาหนาอะไรต่างๆของมันเนี่ยสามารถทำได้จริงนะครับ และ Hotkey Shortcut ต่างๆเนี่ยเวลาคุณต้องการจะจดโน้ตด่วนๆเนี่ยแค่กดโป๊ะมันก็จะมีตัวซอฟต์แวร์เด้งขึ้นมาอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็ทำให้คุณสามารถจดโน้ตได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน ต่อมาก็คือเรื่องเสียงนะครับ ตัวนี้เสียงเป็นยังไง เขาบอกว่ามีระบบ Dolby Audio นะครับ แต่โดยรวมแล้วนะผมว่าเสียงมันยังอยู่ในระดับปานกลางนะครับ ไม่ได้ดีกว่า Notebook หรือว่าไม่ได้ดีที่สุดใน Tablet นะครับ ดังไหม ดัง รายละเอียดเสียงกลางเสียงสูงมีไหม พอมีนะครับ แต่ว่าเบสต้องยอมรับว่ายังไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าคุณอยากจะไปดูหนังอะไรอย่างนี้อาจจะต้องซื้อลำโพงบลูทูธหรือว่าใส่หูฟังจะเป็นการดีกว่านะครับ แต่ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องคุณภาพมาก โอเค เสียงมันก็ถือว่าพอถูถ่ายไปนะครับ การใช้งานอื่นเป็นยังไง แบตเตอรี่ถือว่าพอใช้ได้นะครับ วัสดุตัวเครื่องเนี่ยดีนะครับ feeling การพิมพ์คีย์บอร์ดและ trackpad เนี่ยโอเค ให้ดีกว่า Notebook ทั่วๆไปด้วยซ้ำนะครับ ด้านหลังของตัวคีย์บอร์ดเองก็ช่วยให้คุณถือตัวเครื่องได้ง่าย โดยที่ไม่หลุดมือเลยนะครับ ตรงนี้โดยรวมแล้วก็ไม่มีอะไรให้ติมากนะ ยกเว้นเรื่องกล้องที่มีไว้ถ่ายได้แค่เลคเชอร์เอาไปใช้งานสวยๆได้ไม่ค่อยจริงเท่านั้นเอง